สวัสดีค่ะ อุ้ย ไผมาบัดนี้ เอ้ย พี่น้องมาอุดหนุนเปิดร้านมื้อแรก โอ้ย โอ้ย ลูกค้า VIP นี่ก็ได้เนาะ กูลดเมื่อยนะมึงเด้ มื้อนี้น้องขำมาซื้อของช่วยอุดหนุนที่ร้านพี่น้องเอ้ย เออ ซั่น เบิ่งป้าใส่ถุงให้ลูกหลานคำแพง ใส่อันเงินบาทนะมา 25 15 40 บาท 50 บาทค่ะ
จูงเอาลูกนี่ จูงเอาแขนนี่
มาอุดหนุนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะขายดีอีหลีมื้อนี้นะ <laughs> พี่น้องเอ้ย หนูเริ่มเบื่อลูกค้า VIP แล้วแหละ พู้น เอาไปเบิดแพ็คแล้วบัดนี้ หืนเด้ หืนเด้
เอาบ่ เดี๋ยวเอากินดิ เอาบ่ เทียนซื้อให้ 20 บาท เอาบ่
เอา 10 บาทก็พอนะ หกอันเลย
หลายแน่ตัวหวาน
มันหวานนี่เป็นหวัด <laughs> ไม่เห็นกระติกอันนั้นอยู่ คุณอาซื้อ 20 บาทค่ะ 12 อันค่ะ สามอัน 5 บาท 4 บาท หกอันค่ะ เออ มันกูจักใส่ถุงพี่น้องเอ้ย
เอาให้น้องอันหนึ่ง
20 บาท โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณป้าเทนค่ะ ขอบคุณป้าเทนคนสวยนะคะ ร่ำๆ รวยๆ ถืกเลขอีกเด้อค่ะมื้อนี้
เบิดอันนั้นมันถืกเลขอันนั้นมันจ่ายคนมือ อ้าว จะมือก็มาจ่ายแล้ว ก็จ่ายค่าขนมหน่อยเด้
มื้อเช้านี่ก็สองแพ็คสามแพ็คใหญ่เลย ขอบคุณนะคะ พี่น้อง ของ อันนี้ของครอบครัวน้องมอสนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆ นะคะ ส่วนนี้จะเป็นครอบครัวน้องแคนนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอให้ร่ำรวย สวยวันสวยคืน ร่ำรวยกว่าเก่าเด้อ สุขภาพแข็งแรงเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่ซื้ออุดหนุนฮ้านเนาะ แล้วก็ซื้อช่วยคนบ้านเฮา อันกับปีโป้นะนะ บ่ มันคือโพด คือโพด
มันกินกูก็บ่ว่าดอก
มันคือโพด คือโพด ตีก้นมันจักบาดเนี่ยนะ <laughs> พี่น้อง โพด อ้าย
มันสิขึ้นแล้วนะ
น้องลีด อันนี้ของน้องลีดใช่ไหม น้องลีด น้องเนย น้องเนยค่ะ น้องเนย ขอบคุณหลายๆ เด้อ เมือแล้วพี่น้องนางเฮา มื้อนี้ก็ช่างมาอันนั้นพี่น้อง ช่างมาเฮ็ดฮ้านเนาะ มาปูกระเบื้องนะคะ มาปูกระเบื้อง มาอันฉาบมาอิหยังเนาะ หัวหน้าหมู่กับลุงตุ้ยพี่น้อง หากะมาหว่างหนึ่งนี่ หว่างจักโมงวะ หว่าง 2 โมงวะ 2 หรือ 3 โมงนี่แหละ หัวหน้าหมู่มานำหลังหมู่ จักหัวหน้าแนวใด นี่ก็สิเริ่มฉาบพี่น้องเอ้ย นี่เริ่มฉาบพี่น้อง โอ้ย กูเมื่อยนำมันเด้ จะมัน อ้าย ขวับหนู ขวับหนู โอ้ย เจ็บบ่จักหั่นเด้อ บ่จักหั่นน่ะ โอ้ย
เจ็บส่ำนั้น
บ่รู้ บ่รู้ บ่ฮู้ มันเจ็บมันซั่วหั่นแหละ เอา
ซั่วคือไผ
ซั่วคือยายดำเฒ่ามัน
ซั่วคือป้านั่นแหละ
ยายดำสิก่อนก็ดำดำ จะเอิ้นป้าหรือเอิ้นเฒ่า นั่งใส่คักแท้ได้พี่น้องเอ้ย ลุงฮะ เชิญแวะมาอุดหนุนได้เด้อจ้า นะคะ แวะมาอุดหนุนได้เด้อค่ะ มื้อเช้านี่ก็อุดหนุนไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำนะคะ
น้ำอาเด้ออันนี้นะ
ตู้เย็นกะมี โอ้ ตู้เย็นกะมี ไปแช่ไว้ตู้เย็น ผมมาแช่หยังอยู่นี่
เอา กูมาแช่อยู่พวกกูแกงหน่อไม้เด้อ กูหิวน้ำเย็น
ตู้เย็นกะมีแช่ของส่วนตัวนะ
กูก็มาแช่กินตัวกูอันแกงหน่อไม้แล้วกูหิวน้ำเย็น
เขียนชื่อไว้บัดนี้นะ เขียนชื่อไว้กากบาทไว้เดี๋ยวหนานะ หมุนเด้ กูหมุนเด้
ถูกจ้า เออ บายบายก่อน บายบายก่อน
ไปเมือนอน ไปเมือนอน ไป
จุ๊บพ่อ
เมือนอนไป กูรำคาญมึง เอาเมือของเจ้านะ
เจ้าหน้าเพิ่นว่าโออิชิไปขายเขาซะเนาะ
เออ เจ้าหน้าก็สิลงเอา อ้าว ตัวนี้บ่เต็ม มาสิว่าอีก
บ่ โออิชิคือใสแท้บ่เชื่อ
พี่น้อง โออิชิเราคือใสแท้ น้ำเหล้าบ่จ๊ะ <laughs> ยาย ระวัง ระวัง ระวังรับก่อนนั่น
เออ แม่ให้กิน นั่ง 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 เออ
กูสร้างมึงได้ไกลเอ้ย พี่น้องเอ้ย มันอ้วนได้ <laughs> มันคือบ่ได้อัน ยาย เหียถิ่มเบิด ลูกอีนาวมึงเอ้ย เอา บ่ มันคือบ่ยืด <laughs> บ่ บักท้าว มึงบ่ได้บักท้าวสิสูงคือเขานะ บ่ อ้ายเกิดนั่นบ้างในสูงกว่าเลย มันสิได้แนวแม่มันบ่จัก น้ำเย็น
เย็นๆแน่กิน
ไม่ไหวกับมันจริงๆ เอากินกินกิน เอา เดี๋ยวไปเบิ่งสร้างต่อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งสร้างก่อน สิพามาเบิ่งสร้างก่อน ฮอดขั้นใดเลย อันแล้วเฮาได้สิเหยียบได้ซะบัดนี้ ติดกระเบื้องพี่น้อง พ่อใหญ่กลม อิหยังของเจ้าเหรอ จะเหลือบตามองอิหยังเหรอ
โอ้ย ปูนี่ นี่ แล้วเทก้อยปูน แล้วก็เนี่ย พวกก้อย ไอ้เหี้ยมาได้ไหน เจ้ามันสิลุกไป
เจ้าก็มาอุ้มข่อยหน่อยกว่า
โอ้ย สิอุ้มไปได้อีหยัง ไปซ่าคือเก่า
<laughs> เจ้าก็มาอุ้มข่อยโดดข้ามหน่อยกว่า
อุ้มใส่ผมเอ้ย ผู้สาวแม่
เอาแล้ว พ่อใหญ่อันนี้ผัด ปูกระเบื้องพี่น้อง ปูคิดว่าสิแล้วบ่ มื้อนี้บ่แล้วพี่น้อง อีกประมาณหลายแถวเติบ ปูแต่เช้าพุ้นเด้พี่น้อง เฮาก็ได้อยู่ห้าแถวนี่ ใส่ปูน เฮาได้สิย่างเข้าได้หอนี่ เฮาอยากเข้านี่
เอาไปพุ้น เหยียบเลยนะ
บ่เหยียบดอก บ่เข้าดอก
เหยียบเก็บเต็ม
บ่ สิไปอยู่ทางนอกพุ้น
เข้าไปกัน
สิออกไปทางนอกพุ้นแหละ มันสิง่ายกว่า บรรยากาศข้างนอก
23 ครับ อะไรนี่นะ
ตะกี้สิมาตะกี้ก็บ่มาได้
6 โมง นี่
อิหยัง
บ่มีบนบ่
อิหยังก็ อิหยัง
มีตารางบน มีตารางเบิด
เออ บนน่ะ 6 โมง
บน บนเอา
ล่างก็ใส่ต่างหาก ล่างมันมีต่างหาก
อ๋อ เฮาก็คูณเลย
บน เอา
มันหลายอยู่ว่ะ ไป เอาคูณชื่อแต่ 5 โมง
เอาแต่บน
พี่น้องซื้อเลขค่ะ เอา
จะได้ทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่าง ทั้งบนทั้งล่าง ตัวสองเวลาแม่นเบิดบอก
5 โมง 6 โมง
อันนี้มันฮู้ละ 4,000 บาทนี่
เออ ฮู้ละ 4,000 เขียน 4,000 เบิ่ง
ฮู้ละ 4,000 จักคน
เอา 4,000 เบิดนี่
4,000 เบิดโลด ไปโลดแล้ว
เออ เอาไปหาเทนซื้อให้พี่น้องเอ้ย
อะไรอยู่ในหันแหละ
นั่นแหละ
อัน
นี้ทั้งบนทั้งล่างบ่ตัวนี้นะ
เสี่ยงดวงพี่น้อง หวยเวียดนามนะ
นะ 5 โมง 6 โมง
ไปโลดนะ
บ่มีบนล่างค่ะ บ่มีบนล่าง
5 โมง 6 โมงบนล่างมันสิไปโลดแล้วก็แล้ว
บ่มีบนล่างแล้ว <laughs> เอาบนล่างให้ลาว
แล้วแหละ พอได้แหละ ซ่อมนั่นน่ะ 5 โมง 6 โมงบนล่างละโยก
พี่น้องติดกระเบื้องขอบนี่ มื้ออื่นก็สามารถนอนได้ห้องนี้นะ แม่นบ่ลุง
เออ ทาสีเก็บสีให้จะนอนได้แล้ว
เออ เจ้าเก็บละเอียดสีหั่นแหละ สียังบ่ได้ทาละเอียดเด้อหั่น สองรอบสามรอบพุ้นเด้อ ซ้ำให้อีก ซ้ำให้ข่อยแน่พญากรม อ้าว <laughs> นี่ๆๆ สีนี่มาซ้ำให้แน่นี่ อันความมันอันนั้นน่ะพี่น้อง โอ้ย มันบ่เมื่อยย่างบ่วะ
โอ้ย มันน่ะบ่เมื่อยแล้ว พี่แล้วเมื่อย
โอ้ย ขนาดหนู หนูยังเมื่อย <laughs> สภาพคนเฝ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เบิดสภาพเลย เออ มันขยันซ่างมัน ขยันอีหลี โอ้ย ลูกค้ามาแล้วจ้า เชิญเด้อ เชิญเด้อจ้า เปิดร้านใหม่ เชิญเด้อค่ะ เชิญเด้อค่ะ นี่บะ อ๋อ แดนเซอร์นะฮะ เชิญแวะเที่ยวชมได้ค่ะ หยิบจับจองแล้วก็จ่าย <laughs> นี่นะ แล้วก็จ่าย เปิดร้านใหม่มื้อแรกค่ะ อุดหนุนด้วยค่ะ นี่พี่น้องผู้ซื้อให้ก็ได้ พี่น้องเพิ่นมาอุดหนุนร้านหรือเปล่า เฮาต้องรอลุ้นค่ะ แดนเซอร์เฮา โอ้ย กูละเมื่อยนะมึงเด้ไก่เอ้ย เสียงเกิบก็เพราะเสียงเกิบ โอ้ย ถืกซะเอื้อยนะ ไม่ไหวจริงๆ ลูกค้า VIP มาได้ค่ะ มามื้อนี้บ่ โอ้ย
อยู่บ้านดีๆ ไปเป็นแม่ฮักมอนเมืองแต่ตอนใดนะ บอก
แม่ค้าเป็นไงบ้างคะ พี่น้องขออนุญาต ขายทั้งเลข ขายทั้งของ หนูก็สิขายเลขซะ สิขายเลขซะ เบิ่งก่อน ไปหาติดต่อนำไผบ่ฮึ สิขายเลขซะ ฮึ หนูสิขายเลขนำซะ ให้มันแล้วซะ เลขก็สิขาย ลองขายเบิ่งบ่ หนูสิขายเบิ่ง เจ้าว่าได้บ่จ๊ะ แต่เฮาบ่รอดได้ พี่น้องเอ้ย ปรึกษากับอาก่อน ทักทายเจ๊ใหญ่เจ๊เล็กก็มาเบิ่งช่างต่อพี่น้องเอ้ย ฮอดไสเลย เป็นงานอันนี้ แล้วก็สิฉาบทางในเนาะ ฉาบทางด้านใน แล้วก็สิมาติดกระเบื้องด้านนอกตัวนี้นะคะ ถือว่าเสร็จสิ้นนะคะ แล้วก็สิก่ออันนั้นขึ้นห้องพี่น้องเนาะ ก่อเหล็กขึ้นห้องอีกนิดนึงหรือเปล่า อาจจะ เพราะย้านของตกเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้เนาะ คลิปหน้าพ้อกันเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากมาอุดหนุนร้านใหม่เด้อค่ะ ของหลายๆ พี่น้องเนาะ เอามาก็หลายเติบแหละ ร้านใหม่นะคะพี่น้อง มือใหม่เนาะ ก็คิดราคาถูกราคาผิดก็ขออภัยหลายๆ เด้อ เฮาก็ไล่ตามเฉลี่ยเฮาซื้อเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันเด้อค่ะ